อ๋อ อันนี้เป็นตัวแทนนะคะ ธนวัฒน์ไม่มานะคะ ค่ะนะคะเป็นการประกวดวาดภาพระบายสีนะคะ กิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณครูมนัชนกเพียแท้นะคะ ได้มอบของนะคะให้กับนักเรียนชั้นป .3 ค่ะ ที่หนึ่ง อันนี้เป็นรางวัลนะคะ การประกวดวาดภาพระบายสีนะคะ กิจกรรมวันคริสต์มาสค่ะ ที่หนึ่งนะคะ เด็กหญิง
ลำดับต่อไปนะครับเป็น การแข่งขันนะครับ การประกวดวาดภาพระบายสีนะครับ ระดับชั้นป .4 นะครับ ขอเชิญหญิงข้าวขวัญผ่านแสงเสาครับ ต่อไปเป็นการประกวดนะครับวาดภาพระบายสีกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับระดับชั้นป .5 นะครับ ครับ อันดับ3นะครับเด็กหญิงพึ่งนภาวงศ์ชัยภูมิและเด็กหญิงนัชยาภูมิรักษา เชิญ คุณครูสาวสวยนะครับของ คุณพวงนะครับคุณครูอรไทยสุขฐานนะครับเป็น ผู้มอบรางวัลนะครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ รางวัลอันดับหนึ่งนะครับ เด็กชายพัฒนดนัยศรีสา อันดับหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับเด็กหญิงปิ่นมุกจันทรักษา และเด็กชายวุฒิชัยคุ้มประดิษฐ์อันดับสามเด็กหญิงกามลินศักดิ์สุชนงและเด็กหญิงวัชพร สิริศรีมี
ค่ะก็ เดี๋ยวจะมอบรางวัลนะคะ เป็นถึงระดับชั้นป .6 ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาชมพิธีเปิด เพราะว่าตอนนี้นักแสดงตัวเล็กตัวน้อยของเราเริ่มจะปวดท้อง เริ่มจะเจ็บคอ เริ่มจะไอ เริ่มจะน้ำมูกไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้อง save นักแสดงของเราเพราะว่าตื่นแต่เช้ามาก สำหรับการมอบรางวัลนะคะ ตอนนี้เรามอบรางวัลมารอดูรอชมนะคะว่าการแสดงของเด็กๆ เขาบอกว่าเป็นชื่อชุดการแสดงว่าเด็กน้อยชุดแดงนะคะ เดี๋ยวรอความพร้อมก่อนนะคะ วันคริสต์มาส ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ไม่ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ23 16วันที่1ถาม นะคะ แล้ววันคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันสำคัญทางศาสนาใด ศาสนาอะไรนะ พราหมณ์ฮินดู พราหมณ์ฮินดูมันเกี่ยวอะไร อ่ะ ตรงกับเอาไม่เหมือนเดิม อะไรนะคะ
นี่นะครับน้องพูดว่าสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนเลย สำหรับวันคริสต์มาสวันนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีความสุขกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
เดี๋ยว มันแค่อาหาเอเฮเองนะอ๋อ
มันเป็น คำย่อคำย่อน้องพูดคำย่อ
มาใหม่หน่อยอะไรนะ เดี๋ยวเราได้ลุ้นแปลภาษาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ เงียบ เงียบเอา import มาจาก ต่างประเทศแล้วเนี่ยกวางครูน่ะ คือจะบอกว่าการแสดงนี้ลุ้นทั้งโรงเรียนนะคะ พร้อมไหมถ้าพร้อมนักแสดง ส่งซิกหน่อยส่งโอเคไหม โอเคนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญรับชมรับฟังนะคะการแสดงพิธีเปิดจากนักเรียนชั้นอนุบาลค่ะ
Nice show. Please clap your hand at kgnp. Clap your hand, clap your hand.
เอานะ
Clap your hand.
Clap your hand เอาเลยเด้อบาทที่เนี่ยซาซาเก่งมาแล้วนะ clap your hand นะคะ ว้าวน่ารักมากเลยนะคะสำหรับชุดการแสดงนะคะมาแล้วล่ะค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะมอบของรางวัลนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกๆอนุบาลของเรานะคะ เป็นน่ารักมากเลยนะคะเป็นตัวเองสุดๆเลยนะคะ สำหรับเด็กๆชุดแดงนะคะ ตั้งแต่อยู่โรงเรียนนี้มายังไม่เคยเห็นเด็กๆนะคะ แต่งตัวเป็นซานต้าซานตี้นะคะ เยอะขนาดนี้มาก่อน นอกจากมีซานต้าซานตี้แล้วนะคะครูเห็นมีมังกรด้วย มังกรไหนโชว์ตัวหน่อยมังกรยืนขึ้นหน่อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้พวกเรากินหมดเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแสดงนะคะแดนซ์นะคะนักเรียนมีชื่อชุดการแสดงว่า Christmas Dance นะคะ Christmas Dance ใช่ไหมคะ ใช่แหละ อ่ะ Christmas Dance นะคะ นักแสดงถ้าพร้อมแล้วนะคะ เชิญบนเวทีได้เลยนะคะ
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. But if you kiss me now, I know you fool me again. Merry Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away.
โอ้ยซานต้าซานต้ามีคนขโมยขนมหรือเปล่าคะ อ้าวยาวา อ่ะ ซานต้าคะ ซานต้ามองไม่เห็นหนูแน่ๆเลยนักเรียนดูถุงเท้าซานต้าสิ ลืมไปแล้วค่ะสแน็คแจ็ค อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงค่ะนั่งลง แล้วได้กินขนมหมดทุกคนแน่นอน ลูกผู้ใหญ่บ้านอย่าขโมยขนมครับอัจฉริยาเมธาราชนะคะนักเรียนชั้นม.2 นะครับเอาสแน็คแจ็คกลับไปคืน ครับ ครูคือเห็นค่ะ เห็นแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับ นักเรียนคะนักเรียนคะ หันกลับมาหันกลับมา ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเคนะคะ เดี๋ยว เราไปค่ะ เมื่อป.2 แล้วขอฟังเสียงม.2 หน่อย ขอเสียงป.6 หน่อยค่ะป.6 ไหมป.5 เหรอคะป.5
สำหรับคำถามที่หนึ่ง ถ้าใครตอบได้นะครับ ไม่ยกมือตอบเลยนะ
อุ้ยเป็นกล่องสุ่ม
วันคริสต์มาสนะครับเป็นการฉลองวันเกิดของใครครับผม
ออกมาค่ะออกมาค่ะ เดี๋ยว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 เพิ่งตอบออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา ซานต้าเนี่ยมาซานต้า ซานต้าถามว่าอะไรนะคะ
คำถามที่หนึ่งนะครับก็คือวันคริสต์มาสเป็นการฉลองวันเกิดของใครนะครับ
เดี๋ยว อย่าตอบพร้อมกันสิ ให้นั่งลง เรากล่องสุ่มอันเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องหา ผู้ชนะผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว เข้าใจป่ะ ขยับมาอีกขยับมาอีกดาว up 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 ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะคุณครูคะ มีคำศัพท์ที่ยากกว่านี้ไหมคะ อันนี้สลับด้วยค่ะเด็กๆ up แปลว่าอะไรคะ up up แปลว่า up แปลว่าอะไร up แปลว่าอะไรคะเอาถ้าใครตอบถูกเดี๋ยวจะให้ตอบคำถาม up แปลว่า ยืนคนนี้คนนี้ลุกตอบคำถามค่ะ แล้วเนี่ย คำถามนะคะคำถามที่คุณครูถามเดี๋ยวพวกเรารอก่อนนะ
คำถามก็คือวันคริสต์มาสเป็นการฉลองวันเกิดของใครครับ พระเยซูนะครับเป็นคำตอบที่
ถูกไหมคะ ใจเย็นโอ้โหศึกนี้ข้าแพ้ไม่ได้ เอาคนที่ชนะเท่ากันเอาครั้งเดียวหนึ่งสองสาม ไม่นี่แน่ ไม่สนครับขอแค่ชนะผู้หญิงครับนี่ไม่ใช่นะคะนี้ตามกติกานะคะ เด็กชายทิติพัฒน์นะคะได้กล่องจุ่มไปขอเสียงปรบมือหน่อยหนูมาก่อนลูกมาเอารางวัลด้วยที่เหลือ ยืน ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ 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 อันนี้นะคะน้องเขากล้าแสดงออกนะคะแต่ว่ากล่องจุ่มของเรามันมีแค่ นักเรียนคะหมูให้มันสุกก่อนนะคะ ไม่สุกๆดิบๆนะ เราไม่ต้องรีบนะคะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนี่ยหลังจากนี้คุณครูจะให้เธอนั่งไปไม่ได้ ยกมือ นะคะ ยกมือยกมือ บริหารจัดการอย่าเอาไปเผื่อเยอะนะลูกผักหมูอย่าเผื่อเยอะ เอาพอประมาณที่กลุ่มตัวเองจะทานหมด